มันยังอยู่ มันยังอยู่ มันยังไม่ลงน้ำ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel ครับ วันนี้ทางผมเองก็ มาออกหมายนะครับ เวลา 13 นาฬิกานะครับ 13 นาฬิกา โอ้ย ลมฝั่งนี้จะแรงมากครับ ก็จะมีคลื่นในน้ำตลอดนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปซุ่มไอ้ต้นนี้แหละ ไม่เห็นตัวปลา เดี๋ยวเรา จะย้ายหมายไปโน่นครับทาง ด้านเหนือของลม นะครับ สภาพอากาศวันนี้ก็เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ตอนนี้คือแดดเริ่มออกละ ตัวท้องฟ้าก็ เมฆครับ เหมือนฝนจะตก มาลุ้นแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันว่าทางผมเองเนี่ย วันนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ เป้าหมายคือ ปลานิลไซส์โล up นะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าสำหรับหมายนี้ ไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปลุ้นแล้วก็ รับชมไปพร้อมๆกันครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ ไปลุยกัน น่าจะมีให้ลุ้นบ้างแหละนะครับ ไปครับ ทางด้านนี้เลย ก็จะเดินอ้อมไป ตามขอบสระนี่แหละนะครับ ไปลุย
ดูใกล้ๆกันครับดูใกล้ๆกันเดี๋ยว ผมจะซูมให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะ เห็นเลยนะครับ น่าจะเห็นลางๆนะผมว่า ดูครับ เดี๋ยวผมจะยิงก่อน มือก็สั่นเหลือเกินเห็นปลา โอ้โหไม่โดนครับท่านผู้ชม ตายละ นู่นเข้าไปโผล่นู่น โอ้โหขาวโบ๊ะเลยอะ ล่อละ โบ เรียบร้อย เต็มครับ
โอ้ยมันจะมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้มาท่านผู้ชมไม่หลุดขึ้นมาจนได้ โอ้ย มาอยู่เอ้าล่วงตายละท่านผู้ชมล่วง แป๊บหนึ่งครับ ไปละ โอ้ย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  มันได้ล่วงแล้ว ล่วงครับล่วง ล่วง โอ้ย มันยังอยู่มันยังไม่ลงน้ำ เอ้ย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 อย่า โอ้โห ดู แม่งเอ้ย โอ้ โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห ขี้หลังปักมืออีกละ ไซโลอัพครับ มานี่ดิ โอ้ย โอ้ย ปักมือ โอ้ย นี่ ขาวโบ๊ะ ดังตวบ เรียบร้อย โอ้ย โอเคครับเก็บก่อน นึกว่าจะไม่ได้แล้วตัวนี้ เรียบร้อยครับ วิ่งแล้ว ไซโบ ไซโบไซโบ ไซโบครับ โน่นโน่นโน่นโอ้โหดูมันกระชากครับ โอ้โหโน่นครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นั่งเลย อาจจะโยกนิดนึงนะครับ เพราะว่านั่งไป ปลายของไอ้ กิ่งไม้นะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ขึ้นมาสิจะเข้าไปทำไมล่ะพงหญ้านะ ผักตบชวานะครับจะเข้าไปใต้ผักตบชวาอย่างเดียวอะ กับพงหญ้า มาแล้วมาแล้ว ปลอดภัย เรียบร้อย โอ้ย วันนี้น่าจะหมานอยู่ครับท่านผู้ชม ดู โอ้โห ใส่ไม่ใช่น้อยครับโลกอัพ ล้วนๆ นี่ท่านผู้ชมดู โอ้ยใส่บนล่ม ใหญ่ครับ หย่อนลงไปเอาไปไว้ข้างล่างแหละ ย่านี่ยิงบัดโดนี่มันน่าผ่านนะ โดนท่านผู้ชม มันย้อนกลับนี่เอง ถึงว่าอยู่ว่าทำไมสายไม่วิ่ง ไซส์สวยครับ แต่ไม่น่าจะถึงกิโลตัวนี้ มาแล้วไซส์สวยๆมาแล้วครับนี่ น่าจะอยู่ที่กิโลนึงนี่แหละ ตัวนี้นะครับ โอเค สวยอยู่สวยอยู่ ใช้ได้ โยนครับ โอ้ โอ้โน่น นั่นแหละข้างล่างโน่นแหละ ไปมัน โน่นครับทุกผู้ชม ขึ้นโน่นตัวหนึ่ง โอ้หันหัวให้ครับ โอ้จะตกจะตกจะตกห้าง โอ้ไม่ไหว ดูครับยืน กิ่งไม้แค่นี้แหละ โอ้ อันตรายเกิน ลงดีกว่าครับเดี๋ยวอันตรายเกิน โยก เดี๋ยวตกห้างไม่คุ้ม ไอตัวใหญ่มาแอบขึ้นนี่ตัวหนึ่งครับ โอ้ลงไปละ โน่นโน่นโน่นไปโผล่นู่นครับ เรียบร้อยครับเต็มเต็ม ร้อยไม่เหลือครับสายวิ่ง วิ่งปื๊ด จะดึงละ ย้อนกลับมาทางเดิม เอาหลุด เฮ้ยทำไมวะ โอ้โหท่านผู้ชมดู โอ้ตัวนี้มันตัวบางเว้ยใส่ไม่ถึงจริงๆ เนี่ย อันนี้เพิ่งได้ใหม่ๆตัวยังอ่อนปกเปียกอยู่เลย โอ้โห สองตัวนี้น่าจะพอๆกันแต่ตัวนี้อ้วนกว่า วันนี้ไซส์สวยเลยครับโอ้โหถือว่าหมาน โอ้ยสุดยอดครับ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย ดูครับวันนี้ สุดๆ โอเค สำหรับครึ่งวันวันนี้นะครับก็ถือว่าหมานสุดยอดครับแจ๋วแจ๋วมีบางตัวที่หลุดนะครับแล้วก็ บางตัวก็ยิงไม่โดนนะครับก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับหมานกับหน้าไม้คู่ใจ กระบอกนี้นะ โอเค คลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ของนาตีด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนนะอย่าลืมติดตามนะครับไปเรากลับบ้านกัน กาจะสอยเอาตัวนี้ไอ้ตรงนี้สักตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลองขึ้นดูต้นนี้ละนี่ ต้นนี้ ต้นเล็กกาจะสอยเอาใกล้ๆนี่แหละปรากฏว่าไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรกลับบ้านกันดีกว่าไปโอเค สุดยอดแจ๋ว